Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เหลือเชื่อโอบามยองเผย มีสองแข้งอาร์เซนอลที่เร็วกว่าตน ปีแอร์อเมริกโอบามยอง ดาวยิงสายสปีดแห่งอาร์เซนอลระบุ ในทัพไอ้ปืนใหญ่ มีแข้งดังสองรายที่เร็วกว่าตน แต่โวหากย้อนกลับไปเป็นสมัยวัยรุ่น ทั้งสองคนนี้ไม่ได้กินตนแน่นอน ปีแอร์อเมริกโอบามยองกองหน้ากัปตันทีมอาร์เซนอลเผยว่าตนไม่ใช่นักเตะที่เร็วที่สุดในทีม เนื่องจากเคียวแรนเทียนี่และนูโนตาวาเรสสองผู้เล่นแบ็กซ้ายมีสปีดต้นที่จัดจ้านกว่าตน ความเร็วถือเป็นอาวุธเด็ดอย่างหนึ่งของโอบามยอง โดยเลอฟิกาโรสื่อดังเมืองน้ำหอม อ้างว่าโอบามยอง เป็นผู้เล่นที่เร็วสุดอันดับ 3 ในลีกยุโรปเมื่อซีซั่นก่อน หลังจากที่เจ้าตัวเคยทำ top speed ไว้ที่ 35.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม ล่าสุด ดาวยิงทีมชาติกาบองวัย 32 ปี ระบุว่าในทัพไอ้ปืนใหญ่ตอนนี้ มีผู้เล่นสองคนที่เร็วกว่าตน ผมคิดว่าไม่นะ เรื่องที่เขาวิ่งเร็วสุดในทีม ผมว่าในทีมเรามีผู้เล่นบางคนที่เร็วมากๆ เราไม่เคยแข่งขันกันแบบจริงจังหรอก เพราะถ้ามีขึ้นจริง ผมมีโอกาสแน่นอน หากแข่งกันที่ระยะ 80-100 เมตร ผมมั่นใจเลยว่าผมคือหนึ่งในคนที่เร็วที่สุด แต่ถ้าเป็นในระยะ 30 เมตร เรามีคนที่เร็วมากๆ อย่างเคียวรันเทียนี่และนูโนตาวาเรส พวกเขาเร็วแบบจัดๆเลย ในช่วงก้าวแรกๆ แต่ถ้าเป็นผมตอนอายุ 18-19 ปีแล้วก็ ผมจัดการพวกเขาได้แน่นอน 100%เลย โอบามยองผู้หลงใหลในซูเปอร์คาร์กล่าวกับช่อง YouTube ชื่อดังที่ทำเกี่ยวกับรถซิ่ง ขิงก็ราคาก็แรง ดิกสันเผย เฟอร์กี้ใช้เกมประสาทกับเวนเกอร์ไม่ได้ผล ช่วงมารับงานใหม่ๆ อดีตนักเตะอาร์เซนอลเชื่อว่าการเข้ามาของเฮดโค้ชชาวฝรั่งเศสทำให้ตำนานกุนซือแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดต้องเป๋ไปพักใหญ่ ก่อนจะกลับมาตั้งหลักได้ในภายหลัง ลีดิกสัน อดีตนักเตะอาร์เซนอลเล่าถึงประสบการณ์สงครามประสาทระหว่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน และอาร์แซนเวนเกอร์ ว่าทางเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในตอนแรกๆ กุนซือชาวฝรั่งเศสเข้ามาทำทีมปืนใหญ่ในปี 1996 และพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ถึง 3 สมัยในรอบ 4 ปี รวมถึงแชมป์ไร้พ่ายในซีซั่น 2003-2004 ก่อนที่เซอร์อเล็กจะตั้งหลักได้ และพาทีมปีศาจแดงกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในอังกฤษได้อีกครั้ง ด้วยการได้แชมป์อีกถึง 5 สมัยหลังจากนั้น เวนเกอร์กับเฟอร์กูสันมักจะมีเรื่องราวกันอยู่เสมอ ซึ่งมันเป็นเรื่องดีสำหรับพวกนักเตะ เพราะมันช่วยลดความกดดันจากพวกเรา อดีตแข้งปืนใหญ่เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยกล่าวกับทางโจ ทั้งคู่ตอบโต้กันทุกวันผ่านหนังสือพิมพ์ เซอร์อเล็กรับมือกับเวนเกอร์ไม่ได้ในตอนแรก เพราะเขามีแนวทางใหม่ๆ วิธีในการพูด วิธีในการเล่นมุกในเรื่องต่างๆ สงครามจิตวิทยาระหว่างทั้งสองคน ไม่มีใครเก่งไปกว่าเซอร์อเล็กอีกแล้ว ในเรื่องใช้คำพูดให้ถูกที่ถูกเวลา และกดดันคนอื่นๆ แต่อาร์แซนไม่ได้แคร์ มันก็เลยไม่ได้ผลกับเขา คือคุณจะเห็นได้เลยว่าเซอร์อเล็กนี่ค่อนข้างจะจุดๆๆผมคิดว่ามีช่วงหนึ่งเลยที่เวนเกอร์จัดการเขาได้ ก่อนที่เซอร์อเล็กจะเริ่มตอบโต้กลับมาบ้าง ทั้งคู่เกลียดกันในตอนที่ทุกอย่างกำลังเดือด แต่ผมคิดว่าพวกเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเคารพกันและกันในเวลาต่อมา เผยปาเตฉุนดาวรุ่งปืนเข้าบอลหนัก ก่อนชมใจเองถึง ฟุตบอลลอนดอนเปิดเผยว่าทีมอาคิโนล่าดาวรุ่งวัย 20 ปีของอาร์เซนอล ทำให้โทมัสปาเตออกอาการหัวเสียในตอนซ้อมเพราะไปเข้าบอลหนักจังหวะ 50-50 ใส่เขา อดีตแข้งแอตเลติโกมาดริดวัย 28 ปี มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลในเดือนตุลาคม 2020 โดยเท่าที่ผ่านมาเขาได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป 31 นัด ดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของปืนใหญ่ทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติกาน่ารู้สึกโกรธในการฝึกพอไปเข้าบอลหนักแบบไม่ยั้งในจังหวะ 50-50 อย่างไรก็ตามแม้จะหัวร้อนในจังหวะโดนบวก แต่หลังจากนั้นเมื่ออารมณ์เย็นลง ปาเตได้พูดคุยกับอาคิโนล่าและยกย่องว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยเผชิญหน้าด้วย นอกจากนี้มีรายงานระบุว่าอาคิโนล่าได้สร้างความประทับใจให้กับมิเกลอาร์เตต้าจากความมุ่งมั่นและขยัน ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงประเดิมสนามให้ทีมชุดใหญ่ในเร็วๆนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับแอดอินโก88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรมเดลชี้เล่นผู้ดีU21 มาก่อน ปัจจัยทะลุป้องปืนไว อารอนแรมเดล นายด่านอาร์เซนอลเปิดใจ ว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ยึดตัวจริงปืนใหญ่รวดเร็วแบบนี้ คงเพราะขุมกำลังรายล้อมไปด้วยผู้เล่นวัยไล่เลี่ยกัน อีกทั้งมีโอกาสรู้จักแข้งกันเนอร์หลายคน ระดับU21 ทีมชาติอังกฤษมาก่อน จึงกลมกลืนง่าย แรมเดลเล่นให้เยาวชนทีมชาติอังกฤษมาทุกระดับตั้งแต่ U18 จนถึง U21 ที่เฝ้าเสามากสุด 15 นัด ดังนั้นจึงรู้จักบุคโยซาก้าและเอมิลสมิธโรมาก่อนแล้ว จนวาสนามาสวมเสื้อเครื่องแบบเดียวกัน อะไรก็ง่ายไปหมด การปักหลักให้เข้ากับทีมเป็นไปค่อนข้างง่าย เพราะผมรู้จักผู้เล่นสโมสรมาก่อนแล้ว 2-3 ราย ตอนเล่นเยาวชนทีมชาติอังกฤษ ซึ่งนั่นเป็นเส้นทางที่ยอดเยี่ยม เพราะสามารถโดดเข้าห้องแต่งตัวแบบยังมีคนคุ้นหน้าบ้าง การเปิดปากกับทอล์กสปอร์ตแต่ก็ยอมรับว่าไม่คิดจะได้ลงแข่งเร็วแบบนี้ พอทีแรกเชื่อว่าคงได้สัมผัสเกมราวปลายซีซั่น แต่กลายเป็นถูกใช้งานทันที คิดว่าผมต้องสร้างผลงานแบบเปิดปุ๊บติดปั๊บ เพราะเมื่อคุณเล่นให้สโมสรอย่างอาร์เซนอลพวกเขามีซีซั่นที่น่าผิดหวังเมื่อไม่นานมานี้ แต่สถานะก็คงเป็นทีมใหญ่ แฟนบอลมหาศาลและความคาดหวังสูง ตั้งแต่แรมเดลเล่นตัวจริงให้อาร์เซนอลก็ไร้พ่าย7 นัดในลีกมีถึง4 clean sheet สื่อเผยซาลิบาหวังสู้ชิงตำแหน่งปืนซีซั่นหน้า มีรายงานว่าวิลเลียมซาลิบา มุ่งมั่นที่จะแย่งตำแหน่งในทีมอาร์เซนอลเมื่อช่วงเวลาการยืมตัวที่โอลิมปิกมาร์เซยจบลง ดาวเตะวัย 20 ปี ได้ลงสนามอย่างจำกัดแค่ 8 นัด ให้กับทีมไอ้ปืนใหญ่ชุดU23 นับตั้งแต่ที่ย้ายมายังลอนดอนเหนือ และก็ทำได้เพียงเป็นตัวสำรองในทีมชุดใหญ่ โดยซาลิบาได้ถูกปล่อยให้แซงเอเตียน นีส และมาร์เซย ยืมตัวในช่วงที่ยากลำบากที่ลอนดอน และแนวรับรายนี้เจ้าตัวก็กลายเป็นตัวหลักในทีมของเฮอร์เก้ซัมเปาลีในซีซั่นนี้ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้สื่อมีรายงานว่าอาร์เซนอล กำลังพิจารณาที่จะขายซาลิบาในปี 2022 แต่เทเลกราฟก็ได้ออกมาอ้างว่าดาวเตะเฟรนช์แมนต้องการพิสูจน์คุณค่าของเขาให้มิเกลอาร์เตต้าได้เห็น สื่อยังมีรายงานเสริมอีกว่าซาลิบาเตรียมเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษก่อนจะกลับไป และติดต่อกับเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลสม่ำเสมอ ขณะที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่มาร์เซย พร้อมกับที่ก่อนหน้านี้อาร์เตต้าได้ออกมาพูดเป็นใน ถึงการที่จะเก็บดาวรุ่งรายนี้ไว้กับทีมในซีซั่นหน้า เจ๋งทั้งคู่ แต่ถ้าให้เลือกผมเลือกกาซอล่า แจ็ควิลเชียร์กองกลางอังกฤษวัย 29 ปี ที่ปัจจุบันยังคงไร้สังกัด ให้สัมภาษณ์พิเศษล่าสุดผ่านสื่อทอล์กสปอร์ตเกี่ยวกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลโดยให้แจ็ควิลเชียร์นั้นเลือกระหว่างเมซุตโอซิลหรือซันติกาซอล่า โอซิลหรือกาซอล่าสำหรับผมคิดว่าซันติกาซอล่าที่ผมเลือกนั้นเพราะสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมตอนนี้ คือการที่เขาสามารถทำให้คู่แข่งอับอาย และสูญเสียความมั่นใจได้ง่ายๆ เมื่อเผชิญหน้ากับเขา มีครั้งหนึ่งเขาเคยทำให้มิคาเอลเอเซียงอับอายอย่างมาก เพราะเขาเตะบอลลอดขาอย่างง่ายดายทั้งที่จนมุมอยู่มันยอดเยี่ยมมาก ปืนใหญ่เตรียมปาดหน้าหงยืมตัวแข้งเรอัลมาดริดใช้งานเดือนมกราคม เอเครมโคนู ผู้สื่อข่าวเชื้อสายตุรกี เปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอาร์เซนอลทีมดังในพรีเมียร์ลีกเตรียมยื่นข้อเสนอขอยืมตัวลูก้าโยวิสกองหน้าตัวสำรองของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน ดาวยิงทีมชาติเซอร์เบียย้ายจากไอทักแฟรงก์เฟิร์ตมายังถิ่นซานติอาโกเบเดบิลด้วยค่าตัว 50 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 แต่ก็ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมได้ ก่อนจะถูกส่งตัวกลับไปยังทีมเก่า ด้วยสัญญายืมตัวเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา แม้ว่าเรอัลมาดริดจะมีการเปลี่ยนตัวผู้จัดการทีมมาเป็นคาร์โล อันเชลอตติ แต่โยวิสก็ยังไม่ได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิม โดยในซีซั่นนี้ได้ลงสนามในศึกลาลิก้าไปเพียง 5 นัด และยังยิงประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว อาร์เซนอลและลิเวอร์พูลสองทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกเพิ่งมีข่าวให้ความสนใจในตัวของกองหน้าวัย 23 ปีรายนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมจากลอนดอนที่เดินหน้าอย่างจริงจัง ด้วยการเตรียมยื่นข้อเสนอขอยืมตัวดาวเตะราชันชุดขาว มาร่วมทีม พร้อมด้วยออปชั่นซื้อขาดในภายหลัง เพื่อแทนที่อเลซองเดลากาแซตที่เตรียมอำลาทีมหลังหมดสัญญาต่อไป ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย